ครับวันนี้เราจะมาเก็บขยะ จากที่สูงนะครับ วิธีการเก็บเรา ใช้วิธีการเสียบนะครับใช้เหล็กเสียบแทงขึ้นมา ครับ อ่าได้มาแล้วครับ เจ้าหน้าที่เสี่ยงในการเก็บขยะนะครับท่าน นำขึ้นมาก็นำกลับด้วยนะครับ นะครับลำบากนะครับในการจัดเก็บขยะนะครับ อยู่ด้านล่าง มองไม่ก็เห็น ติดไหมเอ่ย นะครับ เสียบอ่าได้มาหนึ่งงานก่อน หนึ่งชิ้น ครับ ได้ไหมเอ่ย โอเคได้มาแล้ว โอเคนะครับ ลำบากนะครับในการเก็บขยะที่สูงนะครับท่านถือขวดน้ำขึ้นมาแล้วท่านนำกลับด้วยนะครับ ขอปิด
ได้ครับลุงเป็น ได้เลยครับผม โอ
โอ้้รางวัลครับรางวัลนักท่องเที่ยวเขามอบไปให้เจ้าหน้าที่ครับ
โอ้ตัวใหญ่เลยครับ
เป็นรางวัลครับเป็นรางวัล
ตัวใหญ่เลยครับตัวนี้
รางวัลของผู้แพ้
<laughs> นะฮะตอนนี้เป็นขยะนะครับขยะที่นักท่องเที่ยว
เป็นรางวัล เป็นรางวัลของผู้แพ้ครับ
ครับผม
ใช่ครับ
นักท่องเที่ยวที่ทิ้งไว้นะครับ
นักท่องเที่ยวมอบรางวัลให้เจ้าหน้าที่
ก็ ครับผมก็ฝากนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับที่มาเที่ยวนะครับขยะกรุณาอย่าทิ้งนะครับ ก็ถือมาแล้วก็เอาลงกลับไปด้วยนะครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
เดินสวยๆนะไม่ต้องกลิ้งลงมา
อันนี้เป็นเนนมีอีกชุดหนึ่งสีขาว
เดี๋ยวเที่ยงครึ่งก็ไปต่อกับหลอละดิงอ่ะไปทานข้าวที่โน่น
อ๋อทานข้าวที่นู่นก็ยังอยู่เล่นน้ำข้างล่างได้ใช่ไหมคะ หมดแล้วยังไม่ได้ถ่ายข้างล่างเลยเราจุดละร้อยรูป จุดละร้อยรูป ร้อนมากเตรียมมารับเลย มีดาวมาสองคน
กระบี่สั้น โอเค นี่มองจากจุด พักที่สามมองเห็นจุดพักที่สี่ถึงอยู่บนยอด จุดพักที่สี่ ตอนนี้เราอยู่บนจุดพักที่สาม มอง จุดชมวิวสามร้อยหกสิบองศา นี่มองจากจุดที่สามกำลังเห็นคนขึ้นไปที่จุดจุดที่สี่ จุดอาร์ ยอด ต่างขึ้น ไอ้ที่เล่นน้ำ ตอนนี้ระดับน้ำลดลงไปแห้งเลยน้ำสายกว้างขึ้น มากองมอง ง่างจากกองประมาณ สิบกิโล อันนี้ป่าเกาะ หมู่เกาะห้อง ทั้งหมดสิบห้าเกาะ หมู่เกาะห้อง อันนี้ เกาะที่มีอาจารย์เกาะลาดิงเกาะบักเบียอยู่ด้านนี้ ยอดจุดชมวิวสามร้อยที่บางจ้า